สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องพ่อนโมพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับต้นไม้ที่ปลูกสวย ปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกวักเงินเข้าบ้าน ต้นนี้นี่ผมชอบตรงที่ใบเขาเหมือนกันนะครับ ตรงกลางใบก็จะเป็นสีออกขาวๆเงินๆนะครับ กวักเงินเข้าบ้านนี่เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ควรปลูกไว้ ผมปลูกในที่ร่มรำไรนะครับ เรามาเริ่มต้นปลูกกันเลยนะครับ ขั้นแรกต้องมาแยกหน่อจากต้นก่อนนะครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้เป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีหน่อออกมานะ อันนี้วันนี้อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โยกโยกนิดนึงนะครับ อันนี้ตัดขาดจากต้นแม่แล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วนี่ อันนี้ติดรากก็ต้องรอดแน่นอนนะครับ ผมเตรียมดินไว้แล้วครับ ก็มาปลูกกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ขุดหลุมตรงกลาง แล้วก็รากเอารากเขาลงไปด้วยนะครับ แล้วก็กลบดินนะ แค่นี้เอง ง่ายๆ ปลูกต้นไม้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วต้นกวักเงินเข้าบ้านนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องดูแลกันนิดหน่อยนะครับ กว่าเขาจะตั้งตัวได้ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะ อันนี้ต้นที่โตเมื่อสักครู่นะครับ เริ่มโตแล้วก็ใบสวยนะครับ ต้นนี้สวยที่ใบ ใครสนใจก็หามาปลูกก็ได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ